เลยพอ
สบายดีพี่น้อง เบิดสุขุสุคนนะที่เขามาหับโซมป้าท้องฟ้าพี่น้องจ้า
อีเมลพวกยักษ์เนี่ย
เปียกคือกันนั่นแหละหักใส่แล้วมันแห้งไวป้าโถ ความเขียว
อืมเลย
เขียวดี อืมดีเลย แต่ว่าฟ้าไม่ได้ห้องพี่น้องเลย ตัดภาพมาทางนี้บัดนี้พี่น้องเลย แกงนกแล้วก็ ซุปหน่อไม้ ผักบุ้งน้องหลีดเอามาฝากมันอยากเหี่ยวนี่จักหน่อยแต่ว่า กินได้พี่น้อง ใส่เห็ดบดน้ำได้ไหมยาเป็นต้มใส่เห็ดบดซุปหน่อไม้ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อน้องเนยก็รุ่งเที่ยงเฮิงเลยยังบ่ขึ้นมาสงสัยกินข้าวอยู่เที่ยงบ่แหละ กินข้าวกับน้องหลีดมานี่ อืม สุดๆพี่น้องเป็นตะกินแห้งกำลังร้อนๆเลย ปลาบูกับแม่ยาเป็นกินอยู่ในพี่น้อง อือมืดแห้งถ้าเบิ่งทางคันน้อง ป้าพี่น้องทางนี้ก็มืดอยู่ทางเที่ยงน้องเนยน้องเนยยังบ่ขึ้นมาจังไสเขาบ่ขึ้นมาแล้วเพราะว่า ฝนจะตกแต่ว่าทางนี้ยังแจ้งอยู่ได้นี่ แจ้งอยู่ วันนี้เขาอยู่ในพี่น้อง มาเอามากินบัดนี้
สบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้องมาด้วยจ้าพี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกันแซ่บๆน้ำกัน อ่ะมาสดนะคะมาสดพอมีแห้ง
เดี๋ยวก็จัดการกัน
เดี๋ยวเอาเด้อ
สบายดีพี่น้อง ฝนจะมาแล้วฝนจะมาแล้ว
มาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวน้ำเงินยันเขาติดมือบ่ น้ำมันหมดแล้ว แซ่บรีบอกแล้ว มาให้มีซุปน้ำมันพี่น้องจ้า มา อืม ก็เสียงทั้งหมดหมดเลย หมดป่ะ
ประจำโรคประจำตัว กดไหลย้อน
ผักเกษตรก็มีพี่น้องเลย วันทูที่มาแล้วมาสิกินกับข้าว ข้าวแม่ง อืม อืม กินกันกับข้าวกันดี วันแต่หมูก็ลืม
เจอหลายคนก็จะสีดูเรื่องเขา
หืม
ก็สีดูดีว่ะ เจอหลายคน เอาอีก
อืมคือว่าคันเวลามันมืดนี่คือคล้ายๆคือท้องท้องฟ้ามันต่ำลงแม่นบ่ เห็นบ่
อืมต่ำๆอ่ะ
อืม ว่าแดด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 มันสิสูงกว่า
อืม พี่เมฆกูเดินสูงได้อันนี้
มีฝนบ่
อืม
เอาพลังมาเลยใช่เนาะหอมเนี่ย
เลยพี่น้องกินโมไลแล้วเพราะว่ามาจากในเมืองเขากินแล้ว
อืม เอาสดเนาะพอมันแห้ง เมื่อคืนนอนม่วนอยู่บ่ ม่วนอยู่ ฝนตกเนาะมันเย็นบ่ร้อนปานใด มื้อแลงอยู่มื้อบ่ อืม เอิ้นเข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ย อืม บ่ได้แกงหน่อไม้ให้กินซ้ำ คิดหน้าก่อนแกงกิน อยู่พุ่นก็มีผักขะแยงบ่ เป็นหยังหูคือไข่ ไข่ต่างบ่ อืมถอดออกก่อน
นั่นเอาเอ้ย
อืม มันคือเด็กแดงๆ ก็จะก็จะสิไปเบิ่งอยู่นะ
สิไปเบิ่งอยู่
ค่ะเบิ่ง ก็สิไล่แล้วก็สิ
เอาน้ำมันเสือก
ผักบุ้งเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นเก็บมาฝาก
ไม่เสียงเอา
เออแม่
หึ
ขึ้นบนตู้หมู
จะเมื่อวานฝนตกทำอยู่
นี่กระตาย เหาะกระเบิด
ห้ามอยู่ห้ามบ่แห้ง
จะหาบุญเป็นอันเลย
ตกปลอกปอกแกกไปเลย
น้ำกระแทกบ่มีบ่มีน้ำกระแทกของแม่อีกแล้ว
อันที่บ้านบ่ได้ตกก็จะ
มันเป็นเหาะ
มันขึ้นกระจกอยู่ที่ได้ค่ะ
พอมันตกไปน้ำหน้าก็บ่เห็น
ตกก็ตกมา
อืมพอดีนอนม่วน
จะไปมัน
บางครั้งทำยก
น้ำตาเสียไป
ไปเบิ่งหนังเลยเมื่อคืน
อืม
เหาะไว้มันเป็น
ฝนตกน่ะ
มันเป็น
ไปเบิ่งอยู่บ้านยังนะเมื่อเช้า
ว่านมันเป็น มันคือเที่ยว
เออเบิ่งตรงนั้นเออ
แล้วความไหนคืออะไร
ยังเมื่อเช้าจะเบิ่งอยู่
ดูมัน ดูอย่างกันก็ซีกันดิ
แล้วของมันงง
อืม
บ่มีจะอันของฟิวบันไดว่าหาเราหน้าอยู่
ยังแม่
น้ำคือเครื่องโม่เด้ในน้อง บ่มีอย่างอันเลย
เขามาลักเอาเลย
เขาเขาน้ำที่ใครเอาไปถิ่มเลยน้ำเลย
โอ้ย
มันเป็นยังอย่างอันน้ำน่ะ
ยังโม่ได้ยังยังอยู่
หมูอยู่หน้าย่างย่างคือดีต้ม เนี่ยเขาก็ปั่นจะนี่
แล้วมันใหญ่อีกสักก้อนเอาจังหน่อย
ขี่หมา
อืม
นั่นนี่มันกระดังโจ ไก่
อืม
น้ำมือเจ้าเหมือนยังถึงอันที่เรา ตัดเอาในหนองน้ำเลย มันปิวไปก็เห็นแต่ข้างนอกน้ำมัน
คือสิหน่วยใหญ่เนาะ
ใครแบบไปถิ่มไปเลย
ก็จะมาส่งแม่ไว้นี่แล้วบ่
ฮะ ว่าส่งแล้วฮะ ป้าตัวหัน
แม่กินอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
มาแล้วมาส่ง อยู่บนฮอดปัง
อืม
เออมันสู่เพื่อนอยู่พวก
อืม
หัวหัวดำหน้าเลย หัวมาผิด
แม่อยากกินน้ำไหมจ๊ะ เขาก็ติดมือเขาเอา
เสียงเสียงคนโดดมาเลย
ไม่บ่
อ่ะ
มาเตาเตาเขาบอก
โอ้โหโดดมาเลย
จะปลูกยังแม่นในบอนเตาเก่า
อ้าวกูปลูกผักกาดปลูกผักของป่อกูเลย
อืม
โอ้โหโดดมาเลย
พาพี่น้องไปซุ่มหมักหมูก่อนเนี่ย ไปเบิ่งหมักหมู อันนี้เพิ่นกิน
ฝนตกมาเลย
เพิ่นอยากสิมาหาเพิ่นบอก
อ๋อเสียงแห้งเลย
แขกอยู่บนนอก แซ่บ <laughs> เสียงฝนป่ะนะ อืม คือคืออยู่ได้ ฝนสิถล่มอีกแล้วพี่น้อย ลงไปเบิ่งหมกโม่เฮาใหญ่แล้วบ่เนาะ ป้าเสียงฝนอุดๆอยู่แม่มันตกคำผุน ฝนตกลงมาแล้วพี่น้องบัดนี้ตอนแรกว่าสิลงไปเบิ่งบักโม่แล้วบ่ได้ เบิ่งฮอบักโม่ บักโม่หน่วยใหญ่ว่าซั่นพ่อแม่ว่า ฝนลงมาแล้วเด้บัดนี้ เฮาก็สิโจงไว้กินน้ำฝนพี่น้อง บ่ดาวเพิ่นไปซื้อสังกะสีมาเมื่อวานนี้ มาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้วบัดนี้เฮาอิ่มแล้วน้องหลียังกินต่ออยู่ใครแต่น้องเนยมาทัน เออแต่ยังมาอีกระบาดนี่พี่น้องเอ้ยมาลุ้นระทึกน้ำกันบัดนี้ ได้ยังมาฝากบัดนี้พอดาว คอมเมนต์รัวๆ
บ่ได้ยัง บ่ได้ยัง
เคยมาทั่วถามมาลีดูลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ ได้ยัง
เออ
โอ้ได้น้องใหม่มาฝากพอดีเราไปน้ำต้มไม่ใช่ลูกออกมาดูลูกถอดออกมาเก็บออกมาค้นออกมา ปาดเทเบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อบาทนี่ปาดโทได้น้องใหม่มาฝาก เออ ไปล้างมือก่อนล้างมือก่อน ปาดได้น้องใหม่มาฝากเดี๋ยวเขาจะเก็บใส่กระตาไว้ก่อนพี่น้องน้องใหม่ให้ปลาพอดีเขาจะต้มเฮ็ดแจ่วกะปิกินพี่น้องเอ้ย ขอบใจเด้อได้น้องใหม่มาฝากนะ โดยฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนเทียงนาเอาเปียกเบิดเลยบรรยากาศ ยังไม่นำเก็บใส่กระตากินน้ำเบอร์รี่นะลูกกิน เออนางงามๆนางงามๆ เออ ยังเป็นนะคนสาดบ่ ไปกินข้าว
หนาว
ฮะ
อยาก
หนาว
ให้ให้ไปเปลี่ยนสุดไปแต่ฝนตกกับหนาว
เออให้ไปเปลี่ยนสูทเด้อผลหมากเด้อพอดีซีหมาไปเลย
นี่
เดี๋ยวกินข้าวก่อนลูกกินข้าวก่อน แซ่บบ่ แซ่บแล้วแล้วท่านได้กินข้าวได้เนาะนี่
กินอยู่
กิน
นวลนั้น
อ๋อโดยเออกินเออ <laughs> เห็นน้องใหม่มาฝากแม่น้ำเดี๋ยวไปหน่อยสิเก็บใส่กระตาไว้สมใส่หม้อหนึ่งพี่น้อง ไปต้ม อืมฝนตกฝนตก ตกแห้งเติบได้นี่ได้หลายเติบได้ทันนี่นาเนาะ เขามาตกไงได้หลายเติบ เด้
ได้ได้เพิ่นน่ะฟังไปฟังแล้วได้อันนี้
ฮะ
ฟังรักบ่ถูกบ่
ตะกี้นะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้นะบ่ทั้งรักบ่ถือบอล แล้วเจ้าบ่ดึงออกมาอีกเลย ตรงน้ำไว้กินพี่น้องเอ้ย น้ำฝนพอมันตกหลายเทื่อแหละกินกับมัน บ่เจ็บท้องปานใดบ่เจ็บท้องนะเพราะว่าเขาตรงไว้เขาก็ไปต้มอีกเทื่อนึงแล้วก็จะมากินพี่น้อง มันบ่ถือก่อนนะ บ่ได้สิเปลี่ยนรัก เอาไม้ที่แซมไปอีก ได้อยู่นะ โอ้ยงัวกับเปียกคนลังเขาตารางพี่น้องเอ้ย กินแล้วดินนะ เอากระตามาเก็บน้ำไม้ไว้เด้อแม่น้ำที่ชมอันน่ะ ที่ชมต้มให้กินป๊าดโถ คนแห้ง ป๊าดพี่น้องเอ้ย บ้านนี้เฮ็ดปวกออกลายอีดอกพี่น้องเอ้ยเฮาคือสิบ่ได้สี่ดอกห้าดอก เท่าละ
ไม่นี่มันว่า เอาได้ก็
ฝนตกพ่อปู่ก็ยังกินข้าวบ่ทันแล้วกินอยู่ไหนเพิ่น อืม ทางเที่ยง อ่าพี่น้อง อ่าฝนถล่มเที่ยงนะน้องเนยแล้วนั่นนี่ โอ้ดำน้องก็สิได้ตื้มหลายเติบอยู่ พักเขาก็สิซุ่มซื่นไปอีกอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมีเวลาเขาสิเสียอันเอาหญ้าออกให้เบิดเลย ข้างเบิกเบออื่นพี่น้อง ยังไปกินข้าวผู้เดียวแล้วบัดนี้เขาอิ่มเบิดบัดนี้เหลือแต่เพิ่นผู้เดียวพี่น้อง เด้พอได้ต้มอยู่ได้นี่ต้มเห็ดแจ่วกะปิพี่น้องเห็ดน้ำพริกโอ้ยแซ่บเลย อิ่มแล้วแล้วขอบคุณพี่น้องเบิดทุกคนทุกคนเนาะที่เขามาหับชม
ต้องกูเติมนะลูก ไอ้คุณ
ตรงเอาอีกบ่เอาตรงน้ำพ้นไว้ใส่ไว้ใส่
ลงมาเลย
ตรงไว้ใส่เอากระสะกระทะมาหน่อย กระซ้ำหน่อยนะมาตรงอีกนิดกระซ้ำหน่อยนั่น แล่นเข้ามาไว้ สิหนาวเอาเออ โอ้เปียกไปแล้วพี่น้องเอ้ยผู้เปียก <laughs> น้องลีดเปียกพี่น้องเปียกพ้นไปเลย น้องเนยฮะกับเมื่อเปลี่ยนเครื่อง นางพิงไพ่บ่แบบนี้ฮะ โอ้ย ตกแห้งแล้วบัดนี้เฮ็ดเพาะก็สิออกกี่ดอกบัดนี้
เฮ็ดจอได้บ้านนี้
เออ ออกกี่ดอกโอ้ยนั่นเจ็บได้บัดนี้เฮ็ดเองนะร่ม อืมเย็นสบายเลยพี่น้องตั้งแต่เมื่อวานนี้ร้อนอ้าวเบิด มื้อมื้อนี้เย็นแล้วมื้อนี้ เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณเบิดสุขุทุกคนนะที่เขามารับชมลาเลยเด้อพี่น้องเด้อสบายดี